โอเคนะครับ ก็กลับกันมา ทำไมเวลาน้อยจังช่างมันเถอะเล่นไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยหาห้องใหม่ ก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวซองใหม่นะฮะที่เพิ่งตาที่แล้วเพิ่งรีวิวปืนว่ายิงดูนี่นั่นเล่นเหลือเท่าไหร่นะครับผม อ่ะ เชี่ยเกียน What the อันนะ
โอ้โห ทำไมมันโหดจุง
ฟุ้งฟิง
โอ้ยยิงไม่เข้า
เช็ด
เฮ้ยเรากากจังวะด่านนี้
โม โอเค มาผมเสียงได้ก่อนนะครับถ้ามีเสียงเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้ยเครียดแป๊บ
เฮ้ย กระจอกเก่งว่ะ
โอ้เช็ด
ยิงผมแต่หัวว่ะ
ตาย เดี๋ยวจบซองนี้จะต่อด้วยมีดนะครับ
ลูกซองใหม่เป็นไงวะมันยิงไม่โดน
ไม่สิเดี๋ยวค่อยทำพัดหน้าให้ฟัง เช็ดมันจะมีเสียงเสียงดังเสียงที่หัวเราะด้วยนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมไอ้มาร์คซ่านน่ะนะครับมันเล่นกากมันเก่งทำไมนะครับมันไม่เก่งกับเกี่ยวกับพวกปืนกลนะครับมันท้าแม่งได้นะฮะชิบหาย
อ่ะเพิ่มเลื่อนให้
ไม่ต้องอ่ะไม่ต้องการครับ เช็ด โอ้โอเค โอ้ลาลา ลาลาลา ชิบ
เฮ้ยชิ
หาย โอ้โห จอร์ด เอสบีแบบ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 บู บูแจ้แบบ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  พลังทศกัณฐ์นะแจ๊ ตาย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 
โอ๊ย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 
โอเคเดี๋ยวไปหาห้องอีกห้องนึงแล้วครับแล้วค่อย อันนะ ไปหาอีกห้องนึงก่อนไปหาห้อง มาเจอห้องบอกด้วยนะ หาห้องกันดีฟ่าเล่นล็อก เล่นล็อก
แป๊บนึงหาห้องอยู่
โอ้ กระจอก
เข้าห้องเราดีกว่าห้องเราเก๋
ไม่รู้อ่ะหาห้องเลยขี้เกียจรอแม่งนาน ฟุ้งฟิ้ง
มาเข้ามา
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว
เฮ้ยสมัยเฮ้ยสมัยดาริวซอง
เออกดไปเถอะทนายก็กด
ไม่กดจะซองเว้ยตอนนี้ไม่เหลวไหลเว้ยครับพัด